บีมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ
ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับ เก็บของมีค่าไว้ให้หมด พรุ่งนี้ พี่จะเผามันพร้อมบ้านเลย
พี่เติร์ด นี่พี่ไปไหนมาแล้วทำไมเมากลับมาแบบนี้
อย่ามายุ่งได้ไหม
พี่เติร์ด วันนี้มันวันครบรอบของเรานะพี่จำไม่ได้เหรอ
วันครบรอบแล้วทำไม
เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำอาชีพนี้สักที เป็นแค่นักดนตรีทำตัวเละเทะไปวันๆแล้วเมื่อไหร่จะรวย
ถ้าพี่ไม่ทำงานนี้ เราจะมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้เหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย ที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ เป็นเพราะเงินจากพ่อบีม นักดนตรีไส้แห้งอย่างพี่ จะมีปัญญาหาเงินได้เยอะขนาดนี้เหรอ
มิมพูดแบบนี้หมายความว่าไง
โอ๊ย โอ๊ย
บีม พี่อยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร พี่อยากซื้อกีตาร์สักตัว อันเก่าไฟไหม้ไปแล้ว
นี่พี่จะบ้าเหรอ ตั้งแต่ไฟไหม้บ้านเรา เงินเราก็ไม่เหลืออะไรสักบาท หน้าบีมเสียโฉมขนาดนี้ยังไม่มีเงินไปรักษาเลย พี่กลับอยากเอาเงินไปซื้อกีตาร์เนี่ยนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลบีม พี่มาถึงหน้าบ้านแล้วนะ
ค่ะ
บีม บีม บีม
ไม่จุ๊บแล้ว
ตาฉันกลับมามองเห็นได้แล้ว ฉันมองเห็นแล้ว ไว้ส่งให้บิมแล้วกัน บิม บิมกลับมาแล้วเหรอ
อืม
บิมพาใครกลับมาบ้านด้วยหรือเปล่า
น้องที่ทำงานน่ะ พอดีบิมให้น้องมาเอาเอกสาร
งั้น ชวนน้องเข้ามากินข้าวด้วยกันสิ
อืม
น้อง น้องชื่ออะไรครับ
เลยครับ
คุณรู้ไหม ผมกับบีมรักกันมาก จนถึงวันนี้ เราก็ยังดูแลและเอาใจใส่กันเหมือนเดิม เมื่อก่อน ผมไปร้องเพลง บีมเข้าไปรอที่หน้าร้านทุกคืนเลย เขาดีกับผมมาก จนวันนี้ เราก็ยังหวานกันเหมือนเดิม
ขอโทษนะครับ ผมขอกลับก่อน
งั้นเดี๋ยวบีมไปส่งน้องก่อนนะ พี่เล็ก พี่เล็ก บีมขอโทษนะ ที่ทำให้พี่อึดอัด ก็บีมไม่รู้ว่ามันจะอยู่บ้านนี่
แต่ทำไมพี่รู้สึกแปลกๆ
แปลกยังไง
เหมือนกับว่า ผัวบีมจะมองเห็น
บ้าเหรอพี่ ตาบอดนะไม่ได้ปวดหัวจะหายเร็วอะไรขนาดนั้น
งั้นคืนนี้เรามาพิสูจน์กัน
งั้น คืนนี้3 ทุ่มเจอกันนะ บีมจะรอ
โอเค
พี่เล็ก พี่เติร์ดมันก็มองเห็นแล้ว มันจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นทำไม มันต้องการจะทำอะไรกันแน่ บีมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ
ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับ เก็บของมีค่าไว้ให้หมด พรุ่งนี้ พี่จะเผามันพร้อมบ้านเลย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบีมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีตอนไฟไหม้เราเจอตู้เซฟไว้ชิ้นหนึ่ง น่าจะเป็นของที่มีมูลค่าเยอะนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะส่งไปที่บ้านให้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ไงพี่ ตู้เซฟอยู่นี่
ตู้เซฟใหญ่ขนาดนี้ ต้องมีสมบัติเยอะแน่เลย
ได้แล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ยังไม่ทันไรก็จะแบ่งสมบัติกันแล้วเหรอ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
นี่มันอะไรกันพี่เติร์ด พี่ไม่ได้ตาบอดแล้ว พี่จะแกล้งทำเป็นตาบอดอีกทำไม
ก็รอดูความชิบหายของพวกมึงสองคนไง นี่คือหลักฐาน ที่พวกมึงสองคนวางแผนจะฆ่ากู
เก็บของมีค่าไว้ให้หมด พรุ่งนี้ พี่จะเผามันพร้อมบ้านเลย
ใจเย็นๆ ตอนนี้ตำรวจกำลังมา ขอให้พวกมึงสองคนใช้ชีวิตในคุกอย่างมีความสุขนะ ตู้เซฟเนี่ย เป็นแผนของกูเอง
เอาไงดีเนี่ย
ก็เพราะพี่นั่นแหละ บอกจะไปเผามันอะ
ก็พ่อเธอไง พาฉันเข้ามาบ้านนี้